สวัสดีครับมื้อนี้มาพ้อกับช่องนัดเขมราฐคนไทบ้านนะครับ มื้อนี้นะครับก็เป็น อี พี แรกนะครับ ที่จะมาเฮ็ดช่อง YouTube นะครับ อยากเฮ็ดยูทูบเบอร์นะครับ เพราะว่ามักติดตามและก็รับชมช่องยูทูบเบอร์ของคนอื่นนะครับ หรือว่าของ สาวเชิมของพี่ซอสะใภ้บายคอเรียนะครับ แล้วก็มักวิถีชีวิตของเพิ่นนะครับ ที่เพิ่นเฮ็ด ก็เลยตัดสินใจอยากมาเฮ็ดนะครับ คิดไว้หลายเทื่อแล้วว่าอยากมาเฮ็ดครับ อ่าติดเรื่องของบ่กล้าแล้วก็บ่ค่อยมีเวลานะครับ เพราะว่ามีมีงานประจำนำมื้อนี้ก็เลยอยากมา อ่าแนะนำนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวในหมู่บ้านของผมเองนะครับ ติดกับหมู่บ้านเลยนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติตามอ่า ชายโขงหรือว่าน้ำโขงของเรานะครับเนาะ บ้านผมก็จะเป็นบ้านที่ติดน้ำโขงนะครับ อ่าอยู่ในอำเภอเขมราฐนะครับ อ่าหาดทรายสูงเนี่ยก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อในโซนนี้นะครับ มื้อนี้ก็อยากมานำเที่ยวนะครับเนาะ จั่งใดก็ถ้าเกิดว่า เว้าติดๆขัดๆอ่าหรือว่าใช้ภาษาที่บ่ถูกต้องนะครับก็แนะนำติชมเข้ามาได้นะครับ นัดยินดีรับฟังนะครับแล้วก็เอาไปแก้ไขนะครับ ถ้าผู้ใดที่มักแล้วมักอยู่แล้วนะครับก็แนะนำให้กดติดตามติดตามเนาะกดถูกใจ กดแชร์นะครับ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ และนี่ก็จะเป็นป้ายหาดทรายสูงนะครับ มาแล้วหาดทรายสูงครับ งั้นไปกันเลย ครับกลับมาฮอดแล้วนะครับหาดทรายสูงนะครับ ครับเนี่ยทั้งลุมทั้งหลังผมนี่ครับแมนเบิดเลย ไป ลงไปกันครับ ตามมาเลยครับ หมดแล้วครับ ขอรองเท้าก่อนครับ อันนี้ทรายจะเป็นทรายแบบทรายละเอียดนะครับ เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ อันนี้ แบบ หลายเลยครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำโขงนะครับ น้ำโขงที่แบบ เห็นไหมครับ ทรายตรงนี้จะบอกว่าแต่ละปีนั้นความสูงมันสิบ่เท่ากันนะครับ ขึ้นอยู่กับมวลน้ำเวลาน้ำขึ้นน้ำลงนะครับ ตอนน้ำลงมันก็จะพัดเอาทรายลงไปนะครับ กระเทียบให้ทรายตรงเนี้ยมีรูปร่างแต่ละปีบ่เท่ากัน หรือว่าบ่คือกันนะครับ มันก็สิเปลี่ยนไปตาม คือว่าตาม ตามความตามเวลาน้ำลดนะครับ ครับปะ จะมีแหล่งท่องเที่ยวที่ที่เป็นโขดหินนั่นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหาดแต่ก็จะมีโหเอ้ยมีโขดหินครับ จะแบ่งครึ่งเลย ตรงนั้นก็จะเป็นฝั่งลาวนะครับก็คือมันติดชายแดนไทยลาวนะครับ ไป ปัตตานีนัดจะพาไปทางโขดหินนะครับ ไปไปกันเลยครับ ครับ แล้วก็ฮอดแล้วนะครับ จุดที่ผมจะมาเที่ยวอีกจุดหนึ่งพามาเที่ยวอีกจุดหนึ่งนะครับ คือเป็นโขดหินนะครับ ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะครับ กะไปไปกันเลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่อันตรายนะครับบ่แนะนำให้ลงเล่นนะครับถ้าบ่เป็นคนในพื้นที่นะครับ หรือว่าถ้าคนในพื้นที่เองก็บ่แนะนำคือกันนะครับเพราะว่าตรงนี้น้ำสิแห้งหลายนะครับ ไปเดี๋ยวผมพาไปเทิงดีกว่าเนาะอันตรายครับ ตรงนี้นะครับ เป็นเชือกเอาไว้เวลาชาวบ้านมาหาปลานะครับก็คือสิใส่เชือกเนี่ย คือนะยั้งเบ็ดเนาะดึงเบ็ดลงไปนะครับให้ปลามันกินเนาะแล้วก็ใส่เหยื่อได้นะครับ จะเป็นวิธีชาวบ้านนะครับเด้อ ครับ แล้วไผที่มาหาดทรายสูงนะครับแล้วบ่ไปในจุดจุดนี้นะครับ ถือว่ามาบ่ฮอดสถานที่แห่งนี้นะครับ จุดจุดนั้นก็คือเป็น ต้นหว้าคู่นะครับ ประจำสถานที่แห่งนี้นะครับ ถือว่าศักดิ์สิทธิ์นะครับ ซึ่งชาวบ้านเชื่อว่า ถ้าเกิดว่าไผบ่มีคู่แล้วไปอธิษฐานจิตนะครับ ขอเนื้อคู่กับเพิ่นนะครับ เพิ่นก็สิให้พรสมหวังดังที่เฮาขอนะครับ ซึ่งเพิ่นโตมานํกันนะครับ โตมาพร้อมกันและต้นอยู่ไกลๆกันนะครับ กิ่งก้านของเพิ่นจะเชื่อมหากันนะครับ ถึงน้ำสิท่วมนะครับน้ำลดเพิ่นก็บ่ตายนะครับ ถือว่าศักดิ์สิทธิ์นะครับ อ่าอันนี้ก็คือความเชื่อส่วนบุคคลเนาะแต่ว่าผมอยู่ในจุดจุดนี้นะครับ หมายถึงว่าอยู่ในหมู่บ้านอันนี้ก็คือมีความเชื่อนะครับไปเดี๋ยวผมจะพาไปนะครับ ไปกันเลยครับไป ครับ จะเห็นได้ว่านะครับ กลุ่มผ้าปีนี้นะครับ ปีที่ผ่านมานะครับทางเทศบาลนะครับ เพิ่นก็มาจัด ใครอยากจดทะเบียนสมรสนะครับสามารถจดตรงต้นหว้าคูนะครับไปผมจะพาเข้าไปข้างในเลยครับ ได้ปะ นี่สะพานลักนะครับ มา ครับก็ถึงแล้วนะครับ ต้นหว้าคูของเฮาเนาะครับเนาะไปไปสักการะเพิ่นไป ครับและตรงนี้ก็เป็นต้นหวาคูนะครับถ้าใครอยากมานะครับ ก็จะมีทางเส้นทางมานะครับก็คือนำทางให้มาถึงตรงนี้ได้นะครับ ก็ถ้าใครอยากมาขอพร อย่างที่ผมแนะนำนะครับใครอยากมีครูนะครับ สมหวังกับ กับเนื้อคู่นะครับ กับชีวิตกับมาขอตรงนี้ไหนนะครับเนาะ ครับ คลิปนี้นะครับ อ่าผมก็จะขอลาผ้าจากเนาะครับเนาะเที่ยวหน้าเดี๋ยวนัดจะพาเที่ยว บ่ฮู้ว่าจะไปเที่ยวทางไหนนะครับ แต่จะพาอาจจะพาเที่ยวใน ที่เที่ยวใหม่ในเขตอำเภอเขมราฐของเฮานะครับไปะเมื่อนี้ผมก็ขออนุญาตนะครับ เพราะว่านี่ก็ฝ่ากับมืดลงมาแล้วนะครับ กับค่ำลงมาตอนนี้ก็ประมาณ หกโมงครึ่งแล้วนะครับ คันว่าสานัดขออนุญาตล่านะครับ แต่ก่อนล่านะครับ ขอให้ อ่าเพื่อนๆนะครับ ซอยแซ่นะครับ ซอยกดไลค์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมเลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับเนาะ กับ อี พี แรกถ้ามีหยังผิดพลาดก็ขออภัยหลายๆในเด้อครับ เด้อ นัดขอลาครับ ไปเราเดินทางผม
เนี่ย
อย่าลืมกดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ